บ้านโคกไม้งามหมู่ที่ หนึ่ง ตำบลศรีสุข อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ห่างจากตัวอำเภอประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตร มีจำนวนครัวเรือนจำนวน สองร้อยสอง ครัวเรือน มีจำนวนประชากรจำนวน เก้าร้อยสี่สิบสอง คน ซึ่งเป็นครัวเรือนเกษตรกรจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดหกเจ็ด บ้านโคกไม้งามมีที่ดินเพื่อการเกษตรทั้งหมด สองพันสองร้อยแปด ไร่ เกษตรกรมีการปลูกพืชที่หลากหลายได้แก่ ข้าวนาปี อ้อยโรงงาน และมันสำปะหลัง นอกจากพืชเศรษฐกิจหลักดังกล่าวแล้ว หลังฤดูทำนามีการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ถั่วลิสง และพืชผักอื่นๆอีกด้วย บ้านโคกไม้งามมีการรวมกลุ่มอาชีพที่หลากหลาย เช่น กลุ่มแปลงใหญ่ถั่วลิสง แปลงใหญ่มันสำปะหลัง ศูนย์ข้าวชุมชน วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตปุ๋ยอินทรีย์ วิสาหกิจชุมชนเกษตรกรบ้านโคกไม้งามโฮมสเตย์ กลุ่มปลูกผักปลอดสารเป็นต้น
ปลูกง่าย ใช้น้ำน้อย รายได้ดี ดินดี
เกษตรกรบ้านโคกไม้งามปลูกถั่วลิสงกันมานาน จากเดิมปลูกตามวิธีการพ่อแม่ปู่ย่าตายาย จนปัจจุบันได้รับการส่งเสริมเทคโนโลยีการผลิตและนวัตกรรมการผลิตจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เช่น กรมวิชาการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร จนมีความชำนาญในการปลูกและการเพิ่มผลผลิต ต่อมาได้รวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่ถั่วลิสง เพื่อพัฒนาการผลิตและคุณภาพถั่วลิสง นอกจากนี้ยังได้รับสนับสนุนรถแทรกเตอร์พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงจากบริษัทสยามคูโบต้าอีกด้วย
หน้าเนี่ยหลังฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ จะปลูกถั่วลิสงเป็นอาชีพเสริมของการเฮ็ดนานะครับ ก็ถั่วแล้งมันที่มีสองฤดูนะครับถั่วแล้งกับถั่วฝน ถั่วแล้งสิปลูกช่วงประมาณธันวานะครับหลังจากเก็บเกี่ยวก็จะไป เก็บเกี่ยวข้าว ก็ ก็จะเริ่มปลูกถั่วลิสงประมาณเดือนธันวาแล้วก็ จะไปเก็บเกี่ยวในเมษานะครับก็ไปต้นต้นเดือนพฤษภาก็ประมาณนี้ครับ ส่วนฤดูฝนนะครับ เอากับปลูกอยู่ที่ทั้งไร่นะครับทั้งไร่ทั้ง คลองน้ำขึ้นไป ช่วงเดือนมิถุนาก็ได้เก็บเกี่ยวช่วงเดือนตุลานะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมื้อประมาณนี้แหละครับ ก็มันมันมีการต่อยอดและมีการ เสริมอาชีพเสริมอีกไร่หนึ่งก็คือแปลงถั่วลิสงของเฮาในเกษตรตะกรบางคนนะครับ เขามีพื้นที่ ที่พ่อเฮ็ดได้ เดี๋ยวนี้เขาปลูกสามฤดูนะครับสามฤดูก็ฤดูที่สามก็คือในช่วง เดือนพฤศจิกายนนะครับพฤศจิกายนก่อนก่อนธันวาและพฤศจิกาธันวา มกรากุมภาจะได้มาเก็บเกี่ยวอยู่เดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ประมาณร้อยยี่สิบมื้อคือกันนี่เป็นเป็นฤดูที่สามนะครับถั่วลิสงครับ ครับ สำหรับ ในการตลาดนะครับการขายของกลุ่มแปลงใหญ่ถั่วลิสง หมู่หนึ่งศรีสุขนะครับก็ การขาย ก็มีพ่อค้ามารับอยู่ที่ที่แปลงนะครับพ่อค้า ออเดอร์ตามสั่งนะครับมันจะมีจังหวัดหนองบัวลำพูที่เขามาอยู่ปัจจุบันกับจังหวัด เพชรบูรณ์ที่ตลาดล่มสักนะครับก็มีตลาดของโคราชนะครับ ราคาของเกษตรกรปัจจุบันนี้ อ่ามันที่เป็นทั่ว อ่าฤดูกาลมันก็ราคาสิบ่ดีช่วง อ่าซ้ำซ้ำทั่วนอกฤดูช่วงนอกฤดูมันอยู่กิโลละสามสิบบาทเดี๋ยวนี้ก็อยู่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดบาทนะครับในปัจจุบันนี้นะครับในในช่วงนี้นะครับของเมษานะครับ ครับช่วงนี้นะครับในปัจจุบันของเดือนเมษามีพ่อค้ามารับอยู่ที่ อ่าวันละ อ่าหนึ่งหนึ่งตันอ่าหนึ่งตันนะครับก็คือพันโลก็ ก็ถึงตันหานะครับของของทุกมื้อนะครับสมาชิกเข้ากับสีรวบรวมกันมาขายจุดหนึ่งจุดใดจุดหนึ่งที่เข้านัดกันนะครับ ครับทาง แปลงใหญ่ถั่วลิสงเฮานะครับเดี๋ยวนี้ มีสำนัก เพราะว่าจะเป็นสำนักวิจัยและศูนย์เมล็ดพันธุ์พืชขอนแก่นกาฬสินธุ์ เพิ่นติดต่ออยากได้พันธุ์หลายตันนะครับศูนย์ละหลายตันแต่ว่าสมาชิก กลุ่มเฮาก็บ่สามารถว่า จะผลิต เมล็ดพันธุ์ให้เพิ่นได้เฮาก็เลยมีมติร่วมกันที่ประชุมของเฮา ก็ว่าหลังหน้าปีนี้ละ ปี หกเจ็ดหกเจ็ดหกแปดนี่ละที่จะถึงเนี่ย เฮามีมติร่วมกันว่าทางกลุ่มของเฮาน่ะกับสมาชิกน่ะมีมติร่วมกันว่า จะเช่าพื้นที่ให้สมาชิกผู้บ่มีที่นาติดคลองส่งน้ำเพราะว่า สำหรับกลุ่มเกษตรเฮามันมีคลองส่งน้ำทางชลประทานห้วยลำไผ่ที่ เกี่ยวกับน้ำที่สิมา ใส่ถั่วลิสง ช่วงเฮาฤดูแล้งนะครับก็ เพื่ออยากได้พันธุ์ มาเฮ็ดพันธุ์แหน่ ก็จัก สามสิบเปอร์เซ็นต์จังซี้ แล้วก็มาขายสดอยู่จักหกสิบเปอร์เซ็นต์ไว้แปรรูปจัก สิบเปอร์เซ็นต์จังซี้ก็คงคงจะเป็นแนวทางที่ดีนะครับอันนี้คือแผนของสมาชิกและคณะกรรมการที่ประชุมร่วมกันครับ สำหรับ กลุ่มถั่วลิสงเฮานะครับถ้าเฮาเฮ็ดได้ตามแผนที่เฮาวางไว้ บ่ว่าเมื่อเฮามีที่ มีน้ำแล้วก็สมาชิกเฮามีที่ปลูก นะครับ รายได้ก็สิเพิ่มขึ้นนะครับ หลังหน้าเนี่ยก็ บ่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของสมาชิกของเกษตรกรของกลุ่มถั่วลิสงเฮาก็คงจะได้รายได้เพิ่มขึ้นนะครับ